คนมันบ่ครบก็จะว่าเอาข่อยขึ้นไปนำ ปองก็ไปขึ้นเรือกล้วยนำเขาเจ้าพันนี้เด็กน้อยมันไปนำมันบ่ย้านเดะน้องๆนะที่เขาเจ้าไปนะเขาเจ้าก็ว้ายไปพี่ปองขึ้นขึ้นว่าซั่นเด้ข่อยก็ฟ้าวไปนำเขาเจ้า โอ้ก็อยากหัว พอไปฮอดเธอขึ้นไปกันเร็วพอมันวิ่งมันพาวิ่งแล้วข่อยก็ย้านพอแห้งแล้วพอไปถิ่มข่อยลงกลางทะเลข่อยขึ้นเรือกล้วยก็บ่ได้ โอ้ก็อยากหัว ขึ้นมาแล้วยิ่งหัว ส่วนข่อยลงรอบสองรอบสามข่อยโบกมือบ๊ายบายเลยบ่บ่นอนข่อยบ่ไปเลย หลังจากนั้นแล้วเที่ยวทะเลน้ำทะเลเราบ่อยากลงพี่น้องเอ้ยไปกินน้ำทะเลอยู่บางแสนหมด <laughs> ไปกินน้ำทะเลอยู่บางแสนจนอิ่ม <laughs> กินแล้วย่างขึ้นมาเนี่ยอันนะริมทะเล เจออิหยังบางอย่างว่าโอ้ย <laughs> ข้อยบ่อยากลงหาน้ำทะเลเลยข้อยบ่ขึ้นจักเทื่อเรือกล้วยหลังจากมื้อนั้นมา <laughs> ข้อยเห็นข้อยโบกมือบายบายเลยเรือกล้วยข้อยจื้อคัก <laughs> สิกลับกทมปูนาเป็นหลายๆเด้อเออบ่มีดอกปูนานะข้อยไปขุดมื้อนั้นก็บ่เผื่อคันแม่นไปผู้เดียวก็บ่พอกิน <laughs> บ่ได้ไปดอกปูนาเนาะแถวนี้เขาเจ้าบ่บ่กินดอกปูมีแต่ข้อยกิน แล้วข้อยคุมเขาเจ้าไปพาไปหามื้อนั้นพอไปหาแล้วก็พู้นมือยังเจ็บอยู่เบิ่งนี่มันหนีบ <laughs> มันงอจั่งซี้บ่อยากได้เลยนี่มันตึงนี่บ่อนมันหนีบมันหนีบถูกบ่อนขอพอดี <laughs> บัดนี้ไปหามื้อนั้นแม่น้องฝนเนาะกับน้องฝนไปหาน่ะเขาเจ้าก็พี่ดุลเลาหาเป็นอยู่แหละ มันมันถิ่นเลานะแล้วก็แบบไง่เอาไง่เอา <laughs> ข้อยไปขุดดินเหนียวข้อยโอ๊ยมันบ่คือบ้านข้อยบ้านข้อยมันเป็นดินทรายขุดง่ายง่ายอยู่นี่ผัดไปไปหาอยู่ในน้ำบ้านป้องหาอยู่โคก หาอยู่โคกหน้าแห้งๆไว้ว่าดินทรายนะมันขุดง่ายง่ายเดะคือว่า มาอยู่นี่ข้อยยอมเลยข้อยไปลุยขี้ตมจนว่า ได้ปูมาส่ำนั้นน่ะพี่น้องคือแม่นบ่ทันได้ลงคลิปให้เบิ่งบ่ <laughs> เดี๋ยวสิลงคลิปย้อนหลังให้เบิ่งเด้อ ฝันดีเด้อทุกคนไอ้เอกว่าเนาะอยู่กทม มันแพงไอ้แบงว่าแม่นแม่นมันแพงอยู่ แต่ว่าเขาเจ้าหาให้เดะ <laughs> ปัดเจ้าของสิไปหาเองน่ะมันรู้เลยว่ามันหยังมันคือแพง ฝันดีครับทุกคนไอ้ทายเราฝันดีครับ คุณทัศน์ไอ้ยิ้มว่าเนาะฝันดีครับทุกท่านราตรีสวัสดิ์เด้อสาวปองจ้าไอ้แบงนอนหลับฝันดีแม่นวะ แม่น ความข่อยบ่เขาพาไปล่มเรือ <laughs> ก็ยังว่าแม่นแหล้วปัญญาเอ้ย จื้อคักบ่ขึ้นจักเทื่อเรือกล้วยบัดนี้ <laughs> บ่ให้ อยู่แดงมีมีเด้อครับทุกท่านขอให้เนาะอยู่แดงมีเด้อครับทุกนอนหลับฝันดีเด้อ Good night ครับไอ้คนป่าว่า นอนหลับฝันดีทุกๆคนจ้าขอบคุณทั้งสิบสี่คนที่อยู่ไลฟ์สดอยู่ตอนนี้เด้อแล้วก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเม้นเข้ามาเว้ามาจามาคุยกันเนาะ พรุ่งนี้กับจับนากับกทมแล้วทุกคนเจอกันอีกทีกรุงเทพเด้อ ไล่หนาอาจจะไปอยู่กรุงเทพแล้วเนาะ ตามไปทุกคนตามไปขี่รถตามไปหลังไปเด้อ <coughs> นอนหลับฝันดีมีเงินใช้นะทุกคนเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยดูแลสุขภาพนำเนาะอากาศช่วงนี้ร้อนๆหนาวๆเนาะน้องออมอยู่ <laughs> ฮ้อนกรุงเทพ ก็คิดยากเลยน้องออมไปฮ้อนอยู่กรุงเทพเนาะ <coughs> ศรีสะเกษตอนนี้หนาว แล้วไปกรุงเทพฮ้อนโอ้ข้อยสิเป็นจั่งใด <laughs> เดี๋ยวจะหอบความหนาวไปฝากนะน้องออมเนาะ พรุ่งนี้ก็โทรมาเตือนด้วยไปเก็บผักยมนะเด้อ นอนหลับฝันดีจ้ะทุกคนขอบคุณหลายๆไปแล้วเด้อบ๊ายบายฝันดีเด้อทุกคนเด้อฝันดีฝันดีจ้าไอ้ปัญญาแล้วก็ทีมงานบักแตกทุกๆคนเนาะฝันดีจ้ะทุกคนขอจริง จ้าไอ้ปัญญาฝันดีจ้าหลับ